สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยาค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ เมืองพัทยาเร่งค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงถึงเสี่ยงสูง ด้วยชุดตรวจโควิด Antigen Test Kit เพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในพื้นที่พัทยาชลบุรี ปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ด้วยความห่วงใยสุขภาพของประชาชน นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาจึงได้จัดทำโครงการ พัทยาไม่ทิ้งกัน เพิ่มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อตรวจค้นผู้ติดเชื้อเชิงรุกโดยมอบหมายทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค สำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยา ลงพื้นที่สำรวจประชาชนตามข้อมูลที่ได้รับจากประชาชน ประธานชุมชน เพื่อรวบรวมรายชื่อประชาชนในพื้นที่เมืองพัทยา ในกลุ่มที่มีเสี่ยงถึงเสี่ยงสูง ตามตลาดชุมชน ให้ได้รับการตรวจหาโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน ได้มีผู้เข้ารับการตรวจรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย พบผู้มีผลบวกจำนวน สามสิบห้า ราย ซึ่งประชาชนที่ได้รับการตรวจแล้วเป็นผลบวก ได้แยกตัวผู้ติดเชื้อเพื่อตรวจซ้ำเพื่อป้องกันผลบวกลวงพร้อมรับยารักษาตามอาการเบื้องต้น กลับไปรับประทานที่บ้าน และแอดไลน์พัทยาไม่ทิ้งกันที่ ไอ ดี ไลน์ แอดเซฟพัทยา เพื่อรายงานผล หรือสอบถามอาการต่างๆจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการออกตรวจเชิงรุก เมืองพัทยาได้จับมือภาคเอกชน ประชาชน ชุมชน ในพื้นที่ เดินหน้าออกตรวจด้วยชุดตรวจโควิด Antigen Test Kit เพื่อความปลอดภัยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในเมืองพัทยาค่ะ เมืองพัทยาได้ผนึกกำลังร่วมกับภาคเอกชน ประชาชน ชุมชน เดินหน้าออกตรวจเชิงรุก ด้วยชุดตรวจโควิด Antigen Test Kit ตามชุมชนที่ประชาชนได้มีการลงทะเบียนไว้ทั้งระบบออนไลน์และระบบออฟไลน์ โดยได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนทั้งสองช่องทาง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีผู้ให้ความสนใจเข้ารับการตรวจ รวมทั้งสิ้น สอง พันห้าร้อยสิบเก้า ราย โดยมีทีมงานตรวจเชิงรุกจะลงพื้นที่ปฏิบัติการตามพื้นที่ต่างๆ ที่มีความเสี่ยงถึงเสี่ยงสูง เพื่อตรวจเชิงรุกตามลำดับต่อไป สำหรับประชาชนที่มีความเสี่ยงสูง หรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ ซึ่งมีทะเบียนบ้านในเขตท้องถิ่นเมืองพัทยา หรือเป็นผู้อาศัยอยู่ในเขตเมืองพัทยา สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ Google Form พัทยาไม่ทิ้งกัน โดยท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนเข้ารับการบริการตรวจเชิงรุกในรอบถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับประชาชนที่ไม่สามารถลงทะเบียนระบบออนไลน์ได้ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ประธานชุมชน อสมในเขตเมืองพัทยา หรือทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วในชุมชน เอส อาร์ อาร์ ที ได้เช่นกันนะคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของเมืองพัทยา ได้ทางแฟนเพจ Facebook พี อาร์ Pattaya หากมีความประสงค์ต้องการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ สามารถแจ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พัทยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือพัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ดิฉันนางสาวณชาไตรพิพัฒน์ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์รายงาน